ใครเจอแบงค์แบบนี้รีบเก็บด่วนเลยครับ ปัจจุบันเริ่มมีราคาซื้อขายแล้ว กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ข้อมูลความรู้ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับธนบัตรที่น่าเก็บสะสมนะครับ ว่าแบงค์แบบไหนนะครับ ที่ในยุคปัจจุบันน่าเก็บสะสมนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่า ปัจจุบันธนบัตรแบบนี้ยังสามารถพบเจอได้อยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปซื้ออาหารหรือว่าไปซื้อของต่างๆ แล้วได้รับเงินทอนมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแบงค์แบบไหนที่ผมจะมาแนะนำวิธีให้เก็บสะสมนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับสำหรับแบงค์ที่ผมจะแนะนำให้เก็บสะสมก็คือ แบงค์เลขกระจกครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ มีบางคนถามมาในเพจว่าพี่ครับเลขกระจกดูยังไงดูตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาสอนนะครับ ก็โอเคเริ่มเลย แบงค์เลขกระจกเนี่ย ก็ดูตามนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆเห็นเลขตรงนี้ของแบงค์ไหมครับ ดูเลขตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7เพื่อนๆดูเลข7ตัวของแบงค์ตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ดูนะครับ เลข7ตัวของแบงค์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูเลขตัวที่1กับตัวที่7เห็นไหม เลขตัวที่1กับเลขตัวที่7เป็นเลขเดียวกันเห็นไหมครับ ก็เป็นเลขกระจกเห็นไหมครับ6กับ6โอเค นี่คือตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่7นะครับ ตำแหน่งต่อมาคือ ตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่6นะครับ เป็นเลข9เหมือนกันเห็นไหมครับ โอเค จุดที่3นะครับก็คือ เลขตัวที่3กับเลข ตัวที่5นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเลข7เหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็เลขตรงกลางเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นธนบัตรเลขกระจกนะครับ หากใครที่พบเจอธนบัตรเลขกระจกแบบนี้ ผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีราคาซื้อขาย เกินหน้าแบงค์แล้วนะครับ แต่เกินเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันนะครับ ก็บางทีเนี่ยก็ถ้าสภาพสวยๆหน่อยก็ราคาก็เกินหน้าแบงค์ไปเยอะนิดนึง แต่ถ้าเกิดสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยก็อาจจะเกินหน้าแบงค์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับธนบัตร เลขกระจกนะครับเดี๋ยวผมสอนอีกที เลข ตัวที่1กับตัวที่7ต้องเหมือนกันนะครับเลขตัวที่1กับตัวที่7ต้องเหมือนกันเลขตัวที่2กับเลขตัวที่6ต้องเหมือนกันเลขตัวที่3กับเลขตัวที่5ต้องเหมือนกันส่วนเลขตัวที่4ตัวกลางเป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูธนบัตรเลขกระจกง่ายมากๆนะครับจะอยู่ในธนบัตร ชนิดราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็ นี้เป็นเคล็ดลับวิธีการดูธนบัตรเลขกระจกนะครับดูเลขตัวที่1กับเลขตัวที่7ว่าเหมือนกันไหมดูเลขตัวที่2กับตัวที่6ว่าเหมือนกันไหมดูตัวที่3กับตัวที่5ว่าเหมือนกันไหมนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ ดูเลขตัวที่4ก็คือตัวกลางเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับจริงๆก็ดูแค่3อันดับก็พอแล้วนะครับ1กับ7 2กับ6 3กับ5นะครับตัวกลางเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับธนบัตรจะชนิดราคากี่บาทก็ได้ทั้งสิ้นนะครับจะ20 50 100 500 1,000นะครับก็ได้หมดนะครับสำหรับธนบัตรเลขกระจกปัจจุบันเนี่ยธนบัตรเลขกระจกก็พบเจอได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่านักสะสมเนี่ยเริ่มรู้กันแล้วนะครับก็เลยเริ่มมาเก็บสะสม ธนบัตรเลขกระจกกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของธนบัตรเลขกระจกที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมหลายๆท่านสอบถามผมกันเข้ามานะครับว่าพี่ครับดูยังไงเลขกระจกก็ผมก็มาตอบคำถามให้แล้วนะครับว่าวิธีการดูธนบัตรเลขกระจกเป็นแบบไหนนะครับดูเลขตัวที่1กับเลขตัวที่7เหมือนกันเลขตัวที่2กับเลขตัวที่6เหมือนกันเลขตัวที่3กับเลขตัวที่5เหมือนกันนะครับส่วนเลขตัวกลางตัวที่4เป็นตัวไหนก็ได้นะครับก็อันนี้ก็คือสูตรการดูธนบัตรเลขกระจกแบบง่ายๆนะครับปัจจุบันก็ ราคาเกินหน้าแบงค์ไปแล้วแต่ยังไม่เยอะมากนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับอย่างแบงค์ใบนี้ผมก็เก็บไว้ก่อนเหมือนกันนะครับก็อนาคตถ้าแพงก็ อาจจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆต่อไปนะครับแต่ ยุคนี้เนี่ยก็เริ่มมีคนเก็บสะสมแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลธนบัตรเลขกระจกเนาะนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญไหนดีวันนี้จะตอบคำถามเหรียญไหนต่อดี เหรียญนี้ก็แล้วกัน นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คนถามกันเข้ามาตลอดนะครับเหรียญบาทครุฑปี 17 คนถามทุกวันเลยนะครับไม่ทราบว่าเขาได้ดูคลิปกันบ้างหรือเปล่านะครับหรือเห็นแล้วส่งเข้ามาเลยเหรียญบาทครุฑปี 17 ผมตอบทุกวันนะครับผมตอบเกือบทุกครั้งเลยดีกว่านะครับเหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ยถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะเป็นบล็อกธรรมดา ยังพบเจอได้ง่ายนะครับแต่พุทธคุณสูงอันนี้เรื่องจริงนะครับใครอยากได้ติดต่อมาทาง Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับก็ราคายังไม่แรงนะครับสำหรับช่วงนี้ก็แนะนำว่าให้ รีบซื้อรีบหากันก่อนนะครับสำหรับเหรียญบาทครุฑปี 17 เนาะ ก็อันนี้ก็มาให้ข้อมูลความรู้เพื่อนๆล้วนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจวงการนักสะสมมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งครับ50 สตางค์ปี 31 นะครับก็50 สตางค์ที่แพงผมตอบไปแล้วนะครับคือปี 30 ไม่ใช่ 31 นะครับเลขใกล้เคียงกันจริงเลขใกล้เคียงกันจริงไม่เถียงเลยนะครับแต่ราคาห่างกันไกลมากๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยเปิดใจนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหรียญ5 บาทปี 30 เนี่ยปัจจุบันเริ่มพบเจอของคนที่นำปี 31 มาทำปลอมแปลงแล้วนะครับก็คือเหมือนเอา1ตัวสุดท้ายเนี่ยไปเจียหางหรือว่าไปตัดแต่งตามกรรมวิธีสไตล์ของคนดัดแปลงเหรียญนะครับก็ ใครที่พบเจอเหรียญ50 สตางค์ปี 30 ที่ตลาดนัดเนี่ยก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมเตือนไปหลายท่านแล้วนะครับอย่าลืมนะครับมิจฉาชีพเนี่ย มันไวเป็นกฎครับนักสะสมรุ่นใหญ่หลายๆคนยังโดนมาแล้วนะครับก็โปรดระมัดระวังกันด้วยถ้าเราเป็นมือใหม่อยู่นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยครับสวัสดีครับ